รถเร็ว หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับกำลังเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งเที่ยวนี้เอาตู้ JR มาด้วยนะครับ เสริมรับในช่วงวันหยุดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขบวนสองห้านะครับกำลังเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งเช่นกัน
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์ ต้นทางจากสถานียะลาจุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat
ยินเสียง
ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ
ได้ยินเสียงสองห้ากำลังเบรกนะครับสองห้าจอด
ส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำหรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบประชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้า รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานี Thon Buri สุดปลายทางสถานี Lang Suan ครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้าเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคตสถานีโพธารามสถานีเกียรติเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ออกตัวไปพร้อมกันเลยนะฮะ เจ็ดสองห้าออกไปแล้วครับ